เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ OPPO เอ สิบเจ็ด นะครับ รุ่นเล็กดีไซน์พรีเมียม พร้อมกับกล้อง เอ ไอ นะ ห้าสิบ ล้านพิกเซล กับแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์มีแรมเสมือน สี่ กิก เตรียมขายในประเทศไทยนะครับรุ่นนี้ Samsung Galaxy เอ ห้าสิบสี่ มีการอัพในเรื่องของกล้องเป็น ห้าสิบ ล้านพิกเซล และเป็นตัวเดียวกับที่ใช้ในรุ่น เอฟ ยี่สิบสอง ด้วยนะครับ Galaxy เอส ยี่สิบสอง อ่ะ พร้อมกับชิปเซ็ตเป็น Exynos หนึ่งสามแปดศูนย์ ใหม่ล่าสุดเตรียมเปิดตัวต้นปีหน้า ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน หลังจากที่มีเบาะแสระยะหนึ่งแล้วแหละว่าล่าสุดจะมีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ OPPO เอ สิบเจ็ด นะครับ มือถือรุ่นเล็ก น้องเล็กสุดของเขาที่ประเทศอินเดียเป็นที่แรกนะครับ พร้อมกับดีไซน์ที่ดูดีขึ้นดูแพงขึ้นอ่ะมันก็สวยจริงแหละ OPPO เอ สิบเจ็ด โดดเด่นในเรื่องของดีไซน์ที่เพรียวบางพร้อมกับฝาหลังผิวสัมผัสแบบหนังดูพรีเมียมมากขึ้น เป็นอะไรนะ Leather Feel Feel Design นะครับ กล้อง เอ ไอ เลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านนะครับ แล้วก็จะมีสแกนลายนิ้วมือด้านข้างของตัวเครื่องแบต ห้าพัน ก็สเปคครบๆด้วย OPPO เอ สิบเจ็ด มาพร้อมกับ Helio จี สามสิบห้า ในเรื่องของชิปเซตจากค่าย MediaTek RAM สี่ กิก RAM เสมือน สี่ กิก ROM นะครับ หกสิบสี่ กิก เอส ดี card เพิ่มได้ หนึ่ง เทราไบต์ ในเรื่องของหน้าจอดีไซน์เป็นทรงหยดน้ำนะครับ แล้วก็ขนาดอยู่ที่ หกจุดห้าหก นิ้ว เอส ดี Plus ตัวนี้เนี่ยจะมี สอง สีครับ ได้แก่สีดำแล้วก็สีส้ม โดยราคาวางจำหน่าย หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า รูปีอินเดียนะครับ หรือประมาณ ห้าพันแปดร้อย บาทสำหรับตัว เอ สิบเจ็ด ตัวนี้เตรียมเข้าวางขายในบ้านเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โดยจะมีสีฟ้า Signature เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวอ่าให้ลองใช้กันนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ารุ่นนี้เปิดตัวเมื่อไหร่อะไรยังไงเดี๋ยวไว้มาอัปเดตกันนะ
ใหม่ Samsung Galaxy เอ ห้าสาม เก่งไม่กัก
ใกล้จะวนมาถึงอีกรอบแล้วนะครับสำหรับโทรศัพท์มือถือคุณ A Series รุ่นใหม่ประจำปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ล่าสุดมีเบาะแสเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือภาคต่อแหละเป็นตระกูล A Series ในรุ่นของ เอ ห้าสี่ ห้าจี นะครับหลุดออกมาเพิ่มเติมด้วย จากรายงานระบุว่าเจ้าตัวมือถือรุ่นนี้ Galaxy เอ ห้าสี่ ห้าจี นั้นจะมาพร้อมกับกล้องเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล ต่อจากรุ่นก่อนหน้านี้เลยก็คือ เอ ห้าสอง เอ ห้าสาม นะครับที่ใช้ หกสิบสี่ ล้าน แต่ตัวนี้เป็น เอ ห้าสี่ ซึ่งเป็นเลนส์กล้องตัวเดียวกับที่ใช้บนโทรศัพท์มือถือเรือธงของ Galaxy เอส ยี่สิบสอง เลยถือว่ากล้องสเปคดีเลยแหละสำหรับสเปคด้านอื่นเนี่ยเชื่อว่าจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Exynos หนึ่งสามแปดศูนย์ นะครับ เป็นรุ่นใหม่ด้วยแหละออกแบบมาใหม่ มาพร้อมกับ Android สิบสาม One ยู ไอ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ หากยึดตารางการเปิดตัวแล้วคาดการณ์ว่า Galaxy เอ ยี่สิบสาม ห้าจี จะเปิดตัวในช่วงไตรมาสแรกของปีหน้า ปี สองพั พันยี่สิบสาม ซึ่งก็ต้องติดตามข่าวสารเพิ่มเติมเกี่ยวกับทาง Samsung ต่อไปนะครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย